สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Mini minji นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทาครีมก่อนนอนเนาะอธิบายเป็นขั้นตอนขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ว่าวิธีการดูแลบำรุงผิวหน้าเนี่ย มันต้องทำยังไงก่อนนอนต้องใช้ตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้อยู่ที่ ผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่า สำหรับตัวเจ้าของ YouTube เองนะคะ ก็จะ <coughs> มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่า กรอบหน้าค่อนข้างที่ จะไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็เลยจะมาทำการ นวด ทำการนวดหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าครีมของเรามีตัวไหนบ้าง ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว L'Oreal นะคะ L'Oreal ตัวนี้ <coughs> ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ เนื้อครีมเขาก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะไม่เป็นแบบ เหนียวเหนียวเหนอะหนะนะ ก็คือจะซึมซับเข้าไปในผิวได้รวดเร็วมากนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทากันเลยดีกว่าเนาะ ตัวนี้ค่ะตัวแรกนะคะที่เราจะทา ตัวนี้เห็นไหมคะ ดูเนื้อครีมเขานะคะ จะประมาณนี้ โอเค เห็นกันชัดๆเลย แตะไปเลยค่ะ นี่นะคะ โอเค แตะแล้วก็เกลี่ยเขานะคะ ลำคอ ทาลำคอด้วยนะ โอเค ทาลำคอไปด้วยนะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะทุกคน ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็น night cream ตัวนี้ก็จะประมาณ 50 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เหนียวดีมาก <laughs> ไม่หลุดด้วยนะคะ โอเค แตะไปเลยจ้า โอเค ทาลำคอไปด้วย ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ทาเกลี่ย เกลี่ยเนื้อครีมไปเลย เกลี่ยเนื้อครีมนะคะ ลำคอ ลำคอด้วยนะ โอเค ลำคอตรงนี้ด้วย นวดเขาขึ้นไปแบบ นวดแบบนี้นะคะ เกลี่ยเขาขึ้นไป โอเค ครีมพวกนี้นะคะ เขาจะไม่ทำให้หน้าเราหนัก ไม่ทำให้แบบผิวหน้าเราอ่ะมันทาครีมหนักเกินไปนะทุกคน เขาก็จะซึมซับได้เร็วมาก ก็จะไม่ค่อยใช้เยอะอะไรนะคะ ก็จะมีแค่ครีมบำรุงผิวพวกนี้นั่นเอง พวกแบบที่เป็นแบบทำให้ผิวหน้าเหนอะหนะอะไรเงี้ย อยากหน้าวิ้งวิ้งเงาเงาหรืออะไรเงี้ยก่อนนอน ก็คือ ตัว minji เองก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าส่วนมากเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซรั่ม eye cream นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น eye serum แบบนี้เลย ก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้นะคะ ทาไปเลยค่ะใต้ตา เรารู้สึกว่ามันโอเคขึ้นมากๆเลยนะคะ หลังๆมา ตั้งแต่ที่เราแบบได้ทา เคยใช้นะคะ มันเป็นบางตัวนะ บางคนเขาก็ใช้แล้วมันก็โอเคนะ แต่บางคนใช้เขาก็ ไม่เห็นผลอ่ะ ไม่รู้ดิ มันแล้วแต่ผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ แต่เราก็ ไม่ได้บอกว่า เอ้ย ตัวนี้ใช้ดี ตัวนี้ต้องตัวนี้ตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ว่าจะใช้เป็นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่ที่เรามาแนะนำแล้วมารีวิวให้ดูก็คือว่ามันโอเค แล้วมันใช้ได้ดีจริงๆไหม เพราะว่าตัวเราเองก็ใช้เหมือนกัน ถึงได้มารีวิวให้ฟังทุกวันนะทุกคน โอเค ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวช่วยของเรานะคะ ตัวนี้เขาก็จะประมาณนี้ เนี่ยไม่ได้เช็ดเลยนะ เป็นรอย โอเคค่ะ เราจะมาเปิดเลย เปิดตรงนี้ ข้างใต้ตรงตูดเนี่ยเขาจะมีให้หมุน เนี่ยมือค่อนข้างที่จะลื่น จับครีม นี่เขาจะประมาณนี้เลยเสียง กึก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  โอเคค่ะ นวดไปเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นเยอะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานวดฝั่งนี้กันเยอะหน่อย ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของซึมซับเนื้อครีมนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราทาครีมไปแล้วอ่ะ เราจะไม่ใช้มือเกลี่ยก็ได้นะ เราใช้ตัวเนี้ย นวดแบบเนี้ย ทาแบบเนี้ยแล้วก็นวด ให้ครีมมันซึมซับ เขาจะช่วยให้ครีมซึมซับได้เร็วยิ่งขึ้นนะทุกคน ประมาณนี้เลย นวดเกลี่ย ถูเข้าไปเยอะๆหน่อย ช่วงเหนียงตรงเนี้ยมันยังไม่ค่อยลง ช่วงนี้ถ้าหน้าดูค่อนข้างโทรมๆไม่ต้องตกใจนะทุกคน เพราะว่าออกกำลังกาย จริงๆแล้วเหนียงเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นปัญหาในชีวิตของหลายๆคนนะ เอาจริงๆนะ ถ่ายรูปก็ไม่สวย จะทำอะไรก็ไม่มั่นใจอ่ะ คือแบบจะถ่ายรูปก็ต้องแบบแอปหน้าถ่ายรูปแบบกล้องสูงๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นค่ะ ตัวเราเองก็เป็นเหมือนกัน ส่วนมากก็จะต้องแบบแอบกล้องอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆมาก็จะมั่นใจหน่อย จะกล้าหน่อย อีกหน่อยนะคะ แล้วก็แบบอาจจะมีรีวิวในอนาคตนะทุกคน รีวิวอนาคตของเราคืออะไร คือรีวิวแบบตั้งแต่แรกๆเลยการออกกำลังกาย ตั้งแต่ยังเห็นหุ่นเราว่า เอ้ย มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน แต่ก็คงอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายกว่าจะให้หุ่นเรากลับมาฟิตกระชับอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องใช้เวลานะคะ แต่คอนเทนต์นี้ก็คงยังไม่ได้มีในตอนนี้นะคะ ก็คงจะอีกประมาณ 2-3 เดือนหรือว่า 4-5 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูไปเรื่อยๆ เพราะหลังๆมาก็ไม่ได้กินยาลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรต่างๆก็ไม่ได้กินแล้วค่ะทุกคน ส่วนมากก็จะใช้ออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายของเราก็ ภูมิต้านทานค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ตั้งแต่แบบรู้สึกว่า เราผ่าตัดมาเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเห็นได้ชัดว่าร่างกายเรา มันไม่ค่อยสมบูรณ์ เราก็เลยเลือกที่จะออกกำลังกายมากกว่าการใช้ยานะคะ มากกว่าการกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ยุ่งแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้จะใช้แต่แบบเนี้ย จะกินแต่แบบเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองอ้วน ก็จะหายาลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆไม่แล้วจ้า ส่วนมากก็จะมีแค่แบบนี้แหละ ส่วนมากก็จะมีแค่แบบออกกำลังกายอะไรเงี้ย เห็นไหมคะ หลัง <laughs> ข้างหลัง ก็จะมีหลายตัวเลยนะ ก็มีทั้งเชือก มีทั้งแบบอะไรแบบ โอ้ สารพัดนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายของเรา โอเคค่ะ เนี่ยนวดแบบนี้เลย ถูเหนียงด้วย ถูเขาเข้าไป โอเค การดูแลผิวหน้าและการดูแลร่างกายก็ แบบเนี้ยเป็นประจำอ่ะ เรารู้สึกว่ามันโอเคนะ มันถึงมันจะเห็นผลช้า แต่ว่ามันชัวร์ โอเคเนี่ยนวดไปเลยนะคะ นวดตรงเหนียงเนี่ย ตรงไหนที่มีเหนียงเยอะๆเนี่ย นวดไปเลย จริงๆเขามีอีกเครื่องหนึ่งนะทุกคน เขาจะมีอีกแบบหนึ่งอะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อ ไม่ได้สั่งมานะคะ เดี๋ยวรอวันไหนที่มีแบบอุปกรณ์โอเคกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูว่ามันมีตัวไหนบ้าง แต่บางครั้งนะคะ เวลาออกกำลังกาย อ๋อ เราจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวให้ดู อู้ ตัวนี้ดีมาก ประมาณนี้เลย นี่เขาจะช่วยตรงนี้ แตะแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะทุกคน แล้วให้เราออกกำลังกาย แต่มันช่วยได้เยอะ เราจะใส่อย่างเงี้ย คือพอเวลาเราใส่ไปแล้วเหงื่อมันออก แล้วมันก็จะช่วยสลายไขมันไปได้ เนี่ยค่ะ ลองไปหาดูนะทุกคนไปซื้อใน Shopee หรือว่าใน Lazada ก็ได้นะคะ ตัวนี้เลย ใครแบบเข้าไปดูได้นะ ก็จะมีหลายตัวเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่การนวดกันเลย นวดเขาไปเลยนะคะ เขาก็จะเป็นการสลายไขมันไปในตัว ขยี้ไขมันนะคะ เขาเรียกว่าขยี้ไขมัน โอเค ขยี้แบบนี้เลย ให้มันร้อนไปเลย โอเคค่ะ เพียงเท่านี้เอง ก่อนนอนนะจ๊ะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบบุกบันมากนะคะ ก็จะบีบบีบแล้วบีบอีกเป็นรอย ตัวนี้ก็จะเป็น skin lip นะคะ ก็คือบำรุงริมผิวปากของเรา ก่อนนอน โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดคอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะทุกคน คือใครอยากมีอะไรแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ติชมได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลสุขภาพผิวหน้าเหมือนตัวเจ้าของYouTube เองนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย